สวัสดีครับ เพิ่งได้ดูหลวงพี่แจ๊สโคตรซิ่ง ตอนนี้มันลงสตรีมมิ่งนะครับ Netflix ตอนที่มันเข้าฉายว่าจะไปดูในโรงนะครับ เพราะว่าชอบอยู่เรื่องนี้ ตั้งแต่ภาค 1 ภาค 2 4G 5G แล้วก็เนี่ยดูตลอด ตัวนี้นึกว่ามันจะเข้าฉายแบบในช่วงที่เราว่างได้นะแต่มันตอนนั้นทำนาอยู่บอกตรงพฤษภาเนี่ย ยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็เลยไม่มีเวลาว่างไปดู ก็เลยรอ ในที่สุดก็มาถือว่ามาช้าอยู่นะครับ 2-3 เดือน ดูจบบอกตรงไม่ผิดหวังสำหรับคนดูหนังทั่วไปนะครับ แต่ผมบอกตรงนะ ถ้าคอหนังแบบคอหนังจ๋านักสไตล์นักวิจารณ์เนี่ยไม่ชอบ ไม่มีทางชอบบ่นแน่ๆ ทั้งบ่นทั้งด่าแน่ๆ ผมดูเนี่ย ดูครอบครัวเนี่ยขำทั้งเรื่อง มุกเล็กมุกน้อยขำหมด ไม่ว่าจะแซวคนนั้นคนนี้เรื่องโดยเฉพาะยายรัตนานี่โอ้โหดูไปนี่ <laughs> บ่นตามมันไป สุดยอดคนที่กำกับเขาได้เนี่ย คุณพจน์อานนท์หรือเปล่ากำกับ ถ้าไม่ใช่คุณพจน์ก็น่าจะเป็นคุณแจ๊สกำกับเองนะแต่ว่าคุณรัตนาเนี่ยพูดแบบ เหมือนรู้เรื่องนะแต่พูดไปเรื่อย ใครพูดอะไรขึ้นมาตอบกลับได้หมด แต่ โอ้โหมันพูดมากจนบางทีก็อีรำคาญว่ะ แล้วก็บทก็เยอะด้วย ถึงจะไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะ แต่บทเยอะมาก ออกบ่อยนะและหลวงพี่แจ๊สโคตรซิ่งทำไมถึงสึก เราได้ดูที่เขาตอนเป็นหนังตัวอย่างนะหลวงพี่แจ๊สต้องสึกหลวงพี่แจ๊สต้องสึกที่เขาพูดอ่ะมีทนายไพศาลด้วยหลวงพี่แจ๊สต้องสึก พวกนี้เนี่ย ตัดมาเฉยๆ ไม่ได้มีในหนัง แต่แค่มาแสดงเฉยๆนะครับทนายไพศาลนี่เป็นโอ้โหเป็นตัวร้ายเลยเฮ้ยมันเข้าท่านะผมว่าเอามาแสดงเนี่ย ผมรอดูทนายแก้วเลยตอนนี้ หมู่บ้านโคกะโหลกนะเนื้อเรื่องก็อย่างที่เห็นมีคนไปขโมยพระในวัดหอบเอาไป คิดว่าจะไปขาย หลวงพี่แจ๊สแล้วก็วิ่งซิ่งมอเตอร์ไซค์ออกไปจากวัดหลวงพี่แจ๊สมีคนไปบอก ไม่รู้ว่าทำไม เกิดอะไรขึ้นก็ต้องตามหลวงพี่แจ๊สเหมือนหลวงพี่แจ๊สเป็นเจ้าอาวาสอย่างนั้นแหละทั้งที่ไม่ใช่หมอปลาเป็นเจ้าอาวาสครับเรื่องนี้ แต่ว่าใส่แว่นซะอะไรลุกเปลี่ยนไปหมดเลย ขำไปด้วยนะดูก็ขำไปด้วยเสียดสีวงการสงฆ์ ตัวนี้เสียดสีวงการสงฆ์คนที่สึกอย่างพระสมปองเนี่ย ที่สึกไปเพราะอะไร นะเสียดสีไปด้วย ว่าคนที่อยู่ตำแหน่งสงฆ์ก็ มีการแย่งตำแหน่งกันอย่างกับนักการเมือง โอ้ผมว่าใช่เลยเนี่ยถ้าจะดูแล้วเอาอะไรนะ เรื่องนี้เพียบเลย แล้วอะไรอ่ะ หลวงพี่แจ๊ส ขับมอเตอร์ไซค์ตาม แล้วตามไอ้คนข้างหน้าน่ะเป็นนักซิ่ง เด็กแว้น ธรรมดาหลวงพี่แจ๊สก็ต้อง วิ่งซิ่งตาม แต่ความจริงมันก็ผิดนั่นแหละแต่ว่า เพื่อจะเอาพระมาคืน นะครับเพื่อจะเอาพระมาคืน ซิ่งแล้วทีนี้ พอซิ่งไปซิ่งมา มันไม่สามารถที่จะเอามาคืนได้ หลวงพี่แจ๊สตามไม่ทัน นะ หรือไม่อยากตามมันไกลแล้ว ก็เลยกลับมาทีนี้ตอนที่ซิ่งมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ โอ้โหแล้วซิ่ง ยิ่ง ท่าทางนี่เหาะเหินเลย สบงไปวัด โดนสิครับอย่างนี้ ยิ่งวงการสงฆ์กำลังสารพัด เรื่องสีกาเรื่องนี้ก็เสียดสีนะ วงการสงฆ์เนี่ย พอดี มีคลิปต่างๆออกมาที่คลิปที่คนพูดวิพากษ์วิจารณ์โน่นนี่ต้องสึก ทำให้วงการสงฆ์วิบัติ โดยที่ไม่ดูว่าเหตุผลที่เขาทำคืออะไร คนก็ตัดสินไปแล้วจากคลิปที่เห็น ส่วนใหญ่คนจะตัดสินจากที่เห็นเท่านั้น ไม่ได้มองอะไรนี่คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะผมว่า แล้วพอดี หลวงพี่แจ๊สเนี่ย ไม่ว่าจะทำอะไรก็ได้รับความนิยมในวัดนี้ ญาติโกโหสิกาเวลาเทศก็เลยถือว่าเป็นพระนักเทศ หลวงพ่อก็ เหมือนจะไม่พอใจอยู่แล้วหลวงพ่อก็คือ หมอปลานั่นแหละเหมือนจะไม่พอใจอยู่แล้ว มีถือโอกาสเลย ส่งหนังสือ ถึงเบื้องบน แล้วก็มีคำสั่งออกมาสึก หลวงพี่แจ๊สก็ต้องสึก เรื่องนี้ตอนนั้นตอนที่ออกฉายตอนที่ถ่ายทำผมว่ามันน่าจะเป็นช่วงที่แม่ชีที่ผูกคอตาย กำลังมาแรงเขาก็เอามาใช้ ในวัดนี้เป็นหลวงแม่ชีที่มาบวชในวัดนี้ แล้วก็รักหลวงพี่แจ๊สตั้งแต่สมัยยังไม่สึกยังไม่บวช ตามมาบวชอยู่ที่นี่ แล้วก็ ให้หลวงพี่แจ๊สสึกหลวงพี่แจ๊สไม่สึกก็ผูกคอตาย แล้วก็ตามอยู่ใกล้ๆ ก็เป็นผีหลอกกันอย่างนี้ อันนี้คือผีแม่ชี แต่ผีแม่ชีนี่อยู่ทั้งเรื่องนะครับ ตามไปจนจบด้วย เห็นนาน นะ แล้ว พอหลวงพี่แจ๊ส อันนี้ปุ๊บ ต้องไปกรุงเทพ ไปกรุงเทพก็ มี ตัวละครของ คุณอะไรอ่ะ ผมก็จำไม่ได้นะ แฟนคุณตั๊กสิริพรอยู่ยอดอ่ะ มารับ เหมือนเราที่เห็นในตัวอย่างเลยแล้วก็ไปอยู่กับแม่ก็คือเจรัตนา นะ ช่วงนี้ และไอ้เนี่ย แฟนตั๊กเนี่ยโอ้ยผมจำชื่อไม่ได้ใครเลย โอ้ย ตลกก็อยู่ที่ติดอยู่ในปาก และเขา เหมือนกับคลุกคลีอยู่กับวงการ สีเทา นะครับเราก็เห็นอยู่แวบๆนะ เหมือน หลวงพี่แจ๊สก็จะ ได้กลิ่น นะก็อยู่ด้วยกันไป เรื่องการค้ามนุษย์ นะครับแล้วแฟนของไอ้ แจ๊สแฟนตัวจริงเอามาแสดงด้วย เรื่องของบาร์โฮสซึ่งกำลังมาแรง เรื่องของการใช้เงินโปรยไปกับผู้ชาย พอเงินหมดผู้ชายก็ทอดทิ้ง โอ้ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยสอน มีเกร็ดสอนได้ดีเลยแหละ ถ้าพวกที่ ชอบไปเที่ยวบาร์โฮสเที่ยวอะไรเนี่ยไปดูเนี่ย อาจจะมีสติมากขึ้นก็ได้ แต่ความจริงเขาก็รู้แต่มันมีความสุขกับจุดนั้นไง ความจริงเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเอ้ยเวลาเอาเงินไปให้เนี่ยพวกนี้เขาไม่ใส่ใจหรอกขอให้ได้เงิน เนี่ยประเด็นนี้หลวงพี่แจ๊สก็เล่น แต่หลวงพี่แจ๊สนี่แอบรักนี่ แอบแม่บ้านติดต่อนี่คือเรื่องราวความรักที่เกิดขึ้น หลวงพี่แจ๊สสึกมาก็มีความรัก นะครับกับคนที่ ไปบาร์โฮสเพราะหลวงพี่แจ๊สหางานทำไง ก็เลยไปสมัครที่บาร์โฮสเพราะเขาคิดว่าเขาหน้าตาดี นะ แล้วก็เรื่องของการจับคน ส่งต่างประเทศเรื่องการค้ามนุษย์ จับส่งต่างประเทศให้เป็น call center ไปส่งไปที่พม่า อะไรสักอย่างนี่แหละ ตอนนั้นมันกำลังดังหรือเขมร ส่งไป แล้วก็จะจับคนไป โดยที่จ่ามหัน ไม่รู้เขาเรียกพี่อะไรนะแต่ว่าผมจำได้แต่จ่ามหันลุกดิโอ้ แปลกประหลาดดี จ่ามหันก็คือเรื่องธี่หยดอะ แล้วก็หมอเสมจากธี่หยดก็มาและในลุก นี่ลุกหมอเสมเลยเหมือนกำลังดังก็เอามา แล้วก็ไอ้ลูกหาบคนนั้นนะที่เป็นดีเจอยู่ในพิษณุโลกหรือเปล่า ไม่ใช่พิษณุโลกสิลำพูนหรือเปล่า ถ้าผมเดาไม่ผิดลูกหาบอะมีบทนิดหน่อยแต่ตาม จ่ามหันตลอด นะแล้วก็ลุกคล้ายๆธี่หยดสามเลยถ้าใครสังเกตนะแต่เป็นลูกน้องอ่ะ โอ้สนุกได้ขำตลอดเลยแบบพี่น้องเลย แล้วจบลงมา ตอนที่ไปจับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะหลวงพี่แจ๊สก็คลี่คลายคดี มีการ กับพวกไอ้ อันนี้นะอะไรที่ติดตามมาตั้งแต่ภาค 1ภาค 2อะ จากเรื่องไวเป้งอะอีกคนนึงคือชื่อกฐินหรือเปล่าไม่ใช่ จำไม่ได้ เดี๋ยวผมดูหนังนี่ผมไม่ค่อยจำแต่ว่ามันเพลิดเพลินดี ตอนจบ ผมนึกว่าเขาจะเล่นฉากแอคชั่น เพราะว่าผู้ร้ายเยอะมาก ที่มาจับพวกอันนี้นะ แต่เขาไม่เล่นครับพี่น้อง เขาเห็นแค่ว่าหน่วยสวาทมาแล้วก็จับเฉยๆ เขารู้ว่าเขาไม่เก่งเรื่องนี้ เขาก็ไม่เล่น ขนาดไม่เล่นถึงหนังปาเข้าไปเกือบ2 ชั่วโมง แต่ก็เพลิดเพลินทั้งเรื่อง ไม่แปลกใจเลยที่มันได้80 ล้าน ประสบความสำเร็จ ถึงจะไม่100 ล้าน แต่ปีนี้ก็ยังว่าหนังอะไรจะดีขนาดไหนยังไม่ค่อยมีหนังเรื่องไหนได้100 ล้าน มีแค่ซองแดงแต่งผี เดอะสโตนพระแท้คนเก๊ดีขนาดนั้นยังไม่ถึง100 ล้านนะครับ ได้97 98 ล้าน ว่าหนังปีนี้เนี่ย น่าจะคาดหวังจากธี่หยดนี่แหละ ธี่หยดแล้วก็มือปืนอนงอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่า ฉายในเดือนตุลาคมหมดเลยนะชนกันน่ะ จะต้องมาชนกับ หนังสยองขวัญของฮอลลีวูดอีก เพราะช่วงนั้นเป็นฮาโลวีนในตุลาคมเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า ตารางการฉายเนี่ยมันผิดพลาดผมมานะ แต่ก็ไม่แน่มันอาจจะ กอดคอกันสำเร็จก็ได้ คนกำลังดูธี่หยดเพลิดเพลินเนี่ยอยากไปดูรอบสองเฮ้ยเห็นเรื่องนี้มาเอาอีกสักหน่อย อารมณ์ใกล้เคียงกัน นะอย่างเช่นอนงเป็นหนังผีเหมือนกันนะ เสร็จแล้วก็เอามือปืนหน่อย ก็อาจจะกอดคอกัน ก็ได้นะครับแต่สำหรับหลวงพี่แจ๊สถึงผมจะพลาดไป พอมาดูสตรีมมิ่ง ก็มีความสุขกันทั้งครอบครัว นะครับดูแล้วขำไปสนุก ให้คะแนนโอ้โหผมชอบครับ ผมให้8 เต็ม 10เลย ผมชอบมากกว่า เรื่องอะไรอะที่ หนังผีไปเมื่อสักครู่เนี่ยคายอ้อ ชอบมากกว่าแต่คายอ้อก็ได้ก็ดีเยอะให้8เหมือนกันนะ ชอบมากกว่าเรื่องนี้ เพลิดเพลินสนุกมีผีมีครบทุกรส แต่ว่านักวิจารณ์นี่หาไกลๆเลยนะ นักวิจารณ์เรื่องนี้ด่าแน่ๆ ไม่ถูกโฉลกเขาหรอกแต่เรื่องนี้ตอบโจทย์กับผมมองตรงสำหรับหนังตลกนะ คิดเห็นยังไงแน่นอนว่าคนเราดูหนังอารมณ์การดู ความสนุกแตกต่างกันอยู่แล้วคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ผู้ใดใจบันเทิงไว้ด้วยสวัสดีครับ